พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรค
การระบาดของโรคและแมลงในไร่มันสำปะหลัง นอกจากจะทำให้ผลผลิตเสียหายแล้ว ยังทำให้เกษตรกรขาดท่อนพันธุ์ที่จะใช้ปลูกในฤดูถัดไปอีกด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้เกษตรกรยิ้มได้แล้วค่ะ เพราะนักวิจัยไทยผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังปลอดโรคจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อได้แล้ว และที่สำคัญให้ผลผลิตดีไม่แพ้การใช้ท่อนพันธุ์ปกติเลยล่ะค่ะ
นักวิจัย สวทช ได้ใช้เทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ มาผลิตต้นกล้ามันสำปะหลังปลอดโรคในถุงพลาสติกราคาประหยัด แต่มีประสิทธิภาพสูง โดยมีอัตราการขยายจำนวนได้ถึง หนึ่งต่อ ยี่สิบ ภายในเวลา สาม เดือน โดยต้นกล้ามันสำปะหลังที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี้ มีจุดเด่นคือ มีความแข็งแรง ปลอดโรค ตรงตามลักษณะของสายพันธุ์ เจริญเติบโตดี ให้ผลผลิตรากสะสมอาหารเทียบเท่ากับการใช้ท่อนพันธุ์ปกติ ต้นมันสำปะหลังที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี้ ยังนำมาผลิตเป็นท่อนพันธุ์ขนาดเล็กเพื่อปลูกขยายในถาดหลุม ซึ่งผลิตได้จำนวนมาก นอกจากจะช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนท่อนพันธุ์จากการระบาดของโรคและแมลงแล้ว ยังเป็นทางเลือกใหม่สำหรับเกษตรกร ปัจจุบันนำไปทดสอบปลูกแล้ว ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและขอนแก่น วิจัยและพัฒนาโดย BIOTEC สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช ศูนย์สอง ห้าหกสี่ แปดพัน